ถ้ามีผ้าสแลนอยู่เราก็ยกผ้าสแลนขึ้นรากผักหวานกำลังงอกออกมาแล้วครับอาจจะทำให้ต้นผักหวาน เน่าได้ครับหมักไว้แล้วก็ย่อยสลายด้วย อี เอ็ม ยังไม่เอาผ้าสแลนออกครับให้มันเติบโตกว่านี้ก่อนทั่วเลยทำให้ดินชุ่มชื้นเราก็เลื่อนไปอีกสองวันสามวันต่อครั้งก็ได้ครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ จะเป็นการ บำรุงรักษา ต้นผักหวานที่เราปลูกมาแล้วทำยังไงกับการใส่ปุ๋ยการให้น้ำการรักษาความชุ่มชื้นในดินทำยังไงครับเวลาพรวนดินเราทำยังไงครับขั้นแรกเราก็มาทำความสะอาดรอบโคนต้นของต้นผักหวานก่อนครับ ไม่ต้องใช้เสียมใช้จอบใช้มือถอนครับเพราะว่าเป็นการรักษาว่ารากผักหวานมันจะกระจายออกมาตรงนี้ครับถ้าเราใช้จอบใช้เสียมขุดลงไป ทำให้รากต้นผักหวานเขาขาดทำให้ต้นผักหวานเนี่ย ชะงักความเจริญเติบโตลงเพราะฉะนั้นเราต้องถอนพวกวัชพืชออกเมื่อถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามีผ้าสแลนอยู่เราก็ยกผ้าสแลนขึ้นจะเห็นว่ารากผักหวานกำลังงอกออกมาแล้วครับรากเล็กๆขาวๆ ปุ๋ยที่เราใช้ควรจะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเก่าๆที่เราหมักเรียบร้อยแล้วส่วนที่จะนำมาสาธิตในวันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักแล้วประมาณหนึ่งเดือนครับวัสดุ เอ่อก็ได้แก่พวกแกบดำ ปุ๋ยคอก แล้วก็ดินร่วน มาผสมกันหมักไว้แล้วก็ย่อยสลายด้วย อี เอ็ม กากน้ำตาลอย่างเงี้ย เราต้องมาดูว่าต้นผักหวานของเราโตแค่ไหนถ้าโตแค่นี้ประมาณ สองกำมือได้ครับโตกว่านี้ก็ประมาณสามหรือสี่กำมือได้อันนี้ใส่สองกำมือครับดูว่าระยะโคนต้น หนึ่งคืบครับออกมาหนึ่งคืบ ไม่ต้องไปใส่ชิดโคนต้นเลยเพราะว่าอาจจะทำให้โคนต้นผักหวานเน่าได้ครับใส่ตรงนี้ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อมีผ้าสแลนแล้วก็ยังไม่เอาผ้าสแลนออกครับให้มันเติบโตกว่านี้ก่อนใบมันยังไม่ออกมาจากผ้าสแลนก็เอาออกมาจะได้เติบโตเร็วครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ การใส่ปุ๋ยนั้นปลูกครั้งแรกเนี่ย ประมาณสามเดือนต่อครั้งครับถ้าครบหนึ่งถึงสองปี ก็ใส่ปีละสองครั้งคือหกเดือนใส่ครั้งหนึ่งไม่ต้องใส่เคมีอะไรเลยครับผักหวานนี่โดยมากเขาจะชอบพวกปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยชีวภาพอย่างนี้เป็นต้นครับ ถ้ามีใบไม้ก็มากบลงอีกก็ได้ครับรักษาความชุ่มชื้นให้ผักหวานของเราแล้วก็รักษาปุ๋ยที่เราใส่ไม่ให้มันแห้งเกินไปนี่ก็ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเป็นการให้น้ำครับน้ำที่เราใช้นี่เป็นน้ำสปริงเกอร์ครับผลดีของสปริงเกอร์นี่มันจะกระเด็นไปทั่วเลยทำให้ดินชุ่มชื้นรากผักหวานเนี่ยมันจะกระจายครับถ้าเราใช้น้ำหยดหรือน้ำอะไรมันแช่ลงไปแต่โคนต้นอย่างเดียวมันอาจจะทำให้ต้นผักหวานแคระแกนรากเน่าได้ลองดูว่าน้ำสปริงเกอร์สวนนี้เป็นยังไงครับ การให้น้ำในแบบนี้ก็หน้าแล้งก็ประมาณวันเว้นวันได้ครับถ้ามันแล้งจัดๆก็ทุกวันก็ได้ช่วงเดือนเมษายนไงครับช่วงนี้ประมาณ วันเว้นวันคือสองวันต่อหนึ่งครั้ง ครับแต่ส่วนใหญ่ก็มาดูความชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะครับถ้ามันชุ่มชื้นน้อยเราก็ให้น้ำอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเราลดไปสองวันแล้วมาดูดินดินยังชุ่มชื้นอยู่เราก็เลื่อนไปอีกสองวันสามวันต่อครั้งก็ได้ครับครั้งห้านาทีนอกจากต้นผักหวานชุ่มชื้นแล้วพวกพืชที่เลี้ยงมันก็เติบโตเร็วเจริญเติบโตให้ร่มเงาดีครับ